แผ่นดินธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ แผ่นดินเพชรมีความเด่นคือร่มเย็น เพราะเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตน จึงเกิดผลพัฒนาที่ถาวร ท่านพิธีกร ท่านนายกสโมสร คณะกรรมการการตัดสิน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ความสุขความเจริญก้าวหน้า เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา อยากให้จังหวัดเชียงรายก้าวหน้า ชาวประชาต้องมีคุณธรรม คุณธรรมในที่นี้หมายถึง ความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจ ซึ่งแสดงออกทั้งการกระทำทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ จังหวัดเชียงรายจะก้าวหน้า ชาวประชาจะเป็นสุขนั้น เราทุกคนจะต้องเสริมสร้าง และจะต้องพัฒนาตัวเอง และดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรมอยู่ 5 ประการดังนี้ค่ะ ประการที่ 1 เสริมสร้างคนดี ประการที่ 2 ต้องรู้รักสามัคคี ประการที่ 3 ต้องมีน้ำใจ ประการที่ 4 ต้องซื่อสัตย์สุจริต และประการสุดท้าย ประการที่ 5 ต้องพอเพียง หลักคุณธรรมประการที่ 1 เสริมสร้างคนดี ในบ้านเมืองของเรานั้น มีทั้งคนทำดีและคนไม่ดี ไม่มีใครทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด และในบ้านเมืองของเรานั้น ถ้าจะทำให้สงบสุขและมีความเจริญ คนในชุมชน คนในบ้านเมืองของเรา จะต้องส่งเสริมคนทำดีให้มีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง และจะต้องควบคุมไม่ให้คนไม่ดี มีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองของเรา และนอกจากนี้เราทุกคนจะต้องเสริมสร้างคนดี คนทำดีต้องได้รับการยกย่องเชิดชู ดิฉันได้ไปเข้าร่วมกับทางชมรมคนดีศรีเชียงรายในการปักธงคุณธรรมในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดิฉันได้ไปในอำเภอต่างๆ และพบเห็นได้ว่าในอำเภอนั้นๆ ทุกๆคนให้ความร่วมมือกันในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนอำเภอของตนเอง และสร้างอำเภอของตนเองให้มีแต่คนดี ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ผู้อำนวยการของโรงเรียน นายกเทศมนตรี คุณครู รวมไปถึงเยาวชนอย่างดิฉัน ทุกๆคนช่วยกันขับเคลื่อนและเสริมสร้างคนในอำเภอของตนเองให้เป็นคนดีได้ หลักคุณธรรมประการที่2ต้องรู้รักสามัคคี ความสามัคคีในความคิดของดิฉันนั้น คือการที่เราทุกคนให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน การที่ทุกๆท่านให้ความร่วมมือพร้อมใจกันที่จะพัฒนาทุกๆสิ่งให้ได้ดี ไม่ใช่ทำสิ่งที่ตนเองทำแล้วได้ประโยชน์ส่วนเดียว แต่เราทุกคนจะต้องทำโดยการได้ประโยชน์ส่วนรวม หลักคุณธรรมประการที่3มีน้ำใจ ยกตัวอย่างสิ่งที่ใกล้ตัวของการมีน้ำใจ ทุกๆเช้าที่ดิฉันได้ไปโรงเรียน ดิฉันก็จะได้เจอกับคุณครูประจำชั้นที่ขนของมาอย่างหนักค่ะ แต่ดิฉันก็จะเสนอตัวเองเข้าไปช่วยคุณครูขนของจากที่รถไปห้องเรียน และสิ่งที่ดิฉันได้พบเห็นคือ นักเรียนบางคนไม่คิดแม้แต่จะช่วยคุณครู ทั้งๆที่คุณครูบอกว่าช่วยคุณครูหน่อยได้ไหม แต่นักเรียนคนนั้นกลับไม่ให้ความร่วมมือ นักเรียนคนนั้นอาจจะขาดคุณธรรม แต่สิ่งนี้ทำให้ดิฉันเห็นแล้วรู้สึกว่าเราจะต้องมีคุณธรรม จึงช่วยกันนำของไปส่งให้คุณครู ประการที่4 ซื่อสัตย์สุจริต เราทุกคนจะต้องซื่อสัตย์สุจริตทั้งในความคิดและการกระทำ อย่างที่ดิฉันเคยไปพูดที่อำเภอต่างๆ คือความซื่อสัตย์จะต้องเริ่มจากตัวเรา จากนั้นจะต้องพัฒนาไปสู่หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นตนเอง ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ทั้งโลก ใครมีหน้าที่อะไรให้ทำไปตามหน้าที่นั้น เด็กอย่างดิฉันก็ต้องเห็นถึงความซื่อสัตย์สุจริต เราจะต้องรู้จักการปฏิเสธ ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ดี และพร้อมทำในสิ่งที่ดี และประการสุดท้าย ประการที่5 พอเพียง พอเพียงในที่นี้หมายถึงการเดินทางในสายกลาง อย่างที่บ้านของดิฉันนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย ก็จะปลูกผักสวนครัว ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่บ้านของดิฉันก็จะปลูกผักกินเองค่ะ มีทั้งผักคะน้า ผักถั่วฝักยาว และมีผลไม้ต่างๆ ที่เราสามารถปลูกแล้วกินเองได้ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ และนอกจากนี้ยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ แสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ ย่อมส่องแสงให้กับดอกไม้เบ่งบานสวยงามเสมอ และแสงสว่างแห่งพระธรรมอันอำไพ ย่อมส่องใจให้แสงสว่าง เปล่งประกายฉันนั้น ดิฉันเชื่อว่าหากคนเราทุกคนมีคุณธรรม มีน้ำใจ รู้จักเสริมสร้างคนดี และมีความพอเพียงอย่างที่ดิฉันได้กล่าวขึ้นมา ดิฉันเชื่อว่าจังหวัดเชียงรายของเราและเราทุกคนจะต้องมีความสงบสุขและพัฒนาได้อย่างเจริญแน่นอน ขอเพียงแต่ทุกท่าน อย่าท้อแท้ท้อถอยอย่าน้อยหน้า อย่ากลัวเลยโชคชะตาอย่าเสียขวัญ ธรรมชาติย่อมกำหนดชดเชยกัน ขอเรานั้นจงหมั่นทำความดี